อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆ และลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวันและฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟัง ขอให้พวกเราทุกคน ได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกที่ได้ทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงนั่งลงอยู่กับเราสักครู่หนึ่งเถิด มีหลายสิ่งเหลือเกินที่เราอยากบอกกับเจ้า ลูกเอ๋ย เจ้าอยู่บนทาง ที่เราได้เลือกไว้ให้แก่เจ้าแล้ว หนทางนี้เป็นหนทางที่ ทั้งพิเศษและน่าตื่นเต้น เป็นหนทางที่ทำให้เจ้าได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของเรา และเป่าประกาศถึงความจริงนี้ให้แก่ผู้อื่น จงอย่ากังวลถึงสิ่งที่คนอื่นๆ คิดเกี่ยวกับเจ้าลูกเอ๋ย แผนการของเราที่มีชีวิต ขออภัยค่ะ แผนการของเราที่มีต่อชีวิตเจ้าจะยังไม่คงเปิดเผยในตอนแรก แต่ในที่สุดเจ้าจะได้รับความเข้าใจ เมื่อแผนการนั้นๆ ค่อยๆแง้มออกและผมและเผยให้เจ้าเห็นผลของมัน ลูกที่รักของเราเอ๋ย ให้เราเดินต่อไป บนเส้นทางนี้ด้วยกัน จงวางใจในเราอย่างสุดใจ และยอมให้พระวิญญาณของเราเติมเต็มเจ้าด้วยความยินดีและสันติสุข อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ หนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่แปดข้อยี่สิบสาม และทูลว่าข้าแต่พระยาเว ขออภัยนะ และทูลว่าข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลไม่มีพระเจ้าองค์ใดเหมือนพระองค์ในฟ้าสวรรค์เบื้องบนหรือที่แผ่นดินเบื้องล่างผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและทรงสำแดงความเมตตาแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ซึ่งดำเนินอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของเขา คาลาเตียบทที่ห้า ข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุข ความอดกลั้น ใจความปราณีความดีความเชื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มี พระราชบัญญัติห้ามไว้เลย อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยคอย เอ่อติดตามสั่งสอนปกป้องคุ้มครองเราตลอดมาไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์ให้เราทิ้งถึงสิ่งต่างๆที่จะไม่เก็บมาเป็นกังวล พระองค์ได้ตรัสว่าลูกที่รักของเราเอ๋ยให้เราเดินต่อไปบนเส้นทางด้วยกันจงวางใจในเราอย่างสุดใจและยอมให้พระวิญญาณของเราเติมเต็มเจ้า ด้วยความยินดีและสันติสุข ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาพระเยซูทรงเป็นคลังสมบัติชีวิตข้าเป็นคลังแห่งพระกรุณาน่าเชิดชูเหมือนมาเรียที่นั่งใกล้พระบาทพระเยซูเพราะเธอรู้ว่าเป็นที่พักอันดีงามนามอันไพเราะคือนามพระเยซูพระบุตรข้ารักสุดใจสุดจิตและขอทูลเทิดลูกสิ้นสงสัย แต่ลูกยกย่องและชูเชิดพระผู้ประเสริฐประทานสว่างแก่ลูกลูกซ่อนในรอยแผลอันเจ็บปวดของพระองค์ที่ทรงทนทุกข์เพื่อความผิดบาปของลูกเมื่อถูกทดลองพระธรรมช่วยส่องนำมังคาโดยฤทธิเดชาพระองค์ลูกจึงชนะขอให้ลูกร้อนไปด้วยไฟแห่งพระวิญญาณขอทรงประทานเพิ่มเติมความรักภายในเพื่อความรักนี้จะนำผู้อื่นเข้ามาใกล้ให้พบกับสันติสุขในพระคริสต์เจ้า ในชีวิตนี้ลูกไม่มีความหวังอันใดลูกยอมถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าขอให้ลูกเป็นสว่างส่องโลกที่โศกเศร้าเหมือนกลุ่มแสงดาว ที่ส่องระยับนภา พระเยซูประทานความอิ่มให้บริบูรณ์ ลูกร้องเทิดทูนสรรเสริญฮาเลลูยา พระองค์เป็นชีวิตนิรันดร์ณบ้านเมืองฟ้า ที่นั่นลูกจะได้อยู่เป็นนิจนิรันดร์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยลืมลูก สถิตอยู่กับพวกเราตลอดเวลา เป็นที่พึ่งที่ปรึกษา มีสิ่งใดพระองค์ก็ให้เราทูลต่อพระองค์และพระองค์จะช่วยเราทุกสิ่งลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์ พี่น้องคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน เข้ามาอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาที่จะ ฟังคำอธิษฐานของลูกทุกคนด้วยเถิด ขอพระองค์ได้ทรงปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่จะได้รับภัยจากธรรมชาติอยู่ในขณะนี้ หรือภัยจากสงคราม ขอพระองค์ทรงเมตตา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างหลุดพ้นไปที่จะไม่เกิดสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับประเทศหนึ่งประเทศใด ขอพระองค์ทรงนำให้ทุกประเทศรักกันที่จะไม่คิดทำสงครามกัน ให้อยู่ด้วยกันด้วยความสงบด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและภัยจากธรรมชาติก็จะไม่เกิดขึ้นทำให้แต่ละประเทศได้รับความเดือดร้อน พระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทย ประเทศอิสราเอล ประเทศสหรัฐ ที่ทั้งสามประเทศนี้ที่ลูก ได้อาศัยอยู่หรือ เป็น ประเทศที่พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองอยู่ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทั้งสามประเทศให้หลุดพ้นจากภัยสงครามและภัยจากธรรมชาติ ที่ร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นขอให้ พ้นไปจาก สามประเทศนี้และลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทุกคนทูลขอพระองค์พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมา เปรียบเทียบทดแทนหรือตอบแทน ชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่ เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงรับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวายด้วยเถิด และลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ